เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับเจอครั้งหนึงใน Ananmoney นะครับผมขอให้ทุกคนมีการรับประทานนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมของ limewire นะครับผมหลายคนอาจจะไม่ทราบนะมันมีกิจกรรมอันนึงนะเป็น introducing นะครับผม limewire Original นะครับผมซึ่งคุณมีโอกาสชนะนะครับผมในการได้รับนะครับผม เข้าถึง limewire พิเศษ NFT นะครับผมก็จับฉลากผู้โชคดีนะอันนี้เป็นจับฉลากนะครับผมแค่ retweet นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับแค่นั้นเองนะครับผม ก็คิดว่าไม่น่าจะยุ่งยากจนเกินไปนะฮะสำหรับใครหลายคนที่ลองทำดูนะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก่อนวันที่ 13 ที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่าพอเราได้รับมานะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือมันมีโอกาสในการร่วม whitelist นะครับผม ต่างๆมากมายเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมแต่ราคาในการซื้อนะค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับผมถ้าคุณจะซื้อจริงๆเนี่ย ราคาก็จะตกประมาณ 750 ดอลลาร์นะครับหรือราวๆ73 20,000 กว่านะครับผม 22,000 23,000 โดยประมาณนะครับผมซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะให้คุณนั้นเข้าไป เสียตังค์ซื้อจนเกินไปนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดก็คืออยากให้คุณนั้น ได้ฟรีบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเล่าให้ฟังนะครับ แน่นอนที่คุณสามารถที่จะมิ้นนะครับผมในตัว Original Club ได้นะครับผมแล้วก็ราคา 750นี่ก็ ค่อนข้างแพงนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะถามว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับผมก็เคยบอกเล่าให้ฟังแล้วนะครับผมมันเป็น Digital Collaborate นะครับผมCollectible นะครับผมที่รวมหลาย ๆ ตัวเข้ามาด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ ฝ่ายนะที่พยายามผลักดันตัวนี้เหมือนกันนะครับผมถามว่าดีไหมผมก็มองว่ามันก็พอใช้ได้นะแต่ประเด็นก็คือว่าเขาใช้ระบบ Algorand นะครับผมแต่ประเด็นไป มิ้นด้วยอีก <laughs> เอานะก็โอเคไม่ว่ากันนะครับผมก็แล้วแต่เขาจะทำนะครับผมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะใครที่สนใจ limewire ก็มาดูกันได้นะครับผม ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าจะ work อยู่นะ อันนี้คือกิจกรรมที่ฟรีนะครับผมส่วนเสียตังค์นั้นแล้วแต่คุณนะครับผมไม่ได้บังคับหรืออะไรคุณอยู่แล้วนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ